จะทำส้มตำกิน ต้มหน่อไม้ทอดปลาทู มะละกอ ต้มหน่อไม้จ้ะ โอ้ลุกเลย นี่ กำลังต้มหน่อไม้อยู่ ต้มหน่อไม้ ทอดปลาทูตำส้มตำ ขูดเอาไม่ใหญ่ กินกับลูกกับหลานวันนี้ลูกหลานมา ลูกหลานกลับมาเสาร์อาทิตย์ วันนี้แม่น้อยไม่ได้อยู่แกไปนอนบ้านลูกสาวนะจ๊ะ วันนี้ยังไม่ได้ขึ้นไลฟ์เลย ขึ้นแล้วคอมเมนต์ไม่ขึ้นไม่รู้เป็นไร ไม่แต่มัน ยำต่ำๆ ไม่ถนัดขูดไม่ถนัด ยำรู้สึกว่าจะถนัดดี ใช่ไหม ร้อนยังไม่ได้อาบน้ำ จืดหรือยังเนาะต้มหน่อไม้อยู่ ทอดปลาทูต้มหน่อไม้ ไข่หมดให้เขาไปซื้อไข่ ต้มไข่ด้วย นานๆทีกินส้มตำเนาะ จะอร่อยอยู่หรอก ทำไมขูดเส้นใหญ่จัง เมื่อคืนฝันไปทางไหนก็มีแต่น้ำท่วม เต็ม ไปฝายทางไหนก็มีแต่ฝายก็ขาดน้ำก็ท่วม ไหลว่าสันอู้ยอลังการมากแต่ ไปทางไหนก็เจอแต่เพื่อนเก่าๆไม่รู้เป็นยังไง เจอแต่แบบผู้สูงอายุด้วยกัน ไปทางไหนก็มีแต่น้ำน้ำล้นหลาฝายขาด แต่มีแต่คนมาช่วยดีดี เจอแต่คนเพื่อนดีๆมามาช่วยไว้ อืมพาข้ามน้ำข้าม เออแบบ ไม่รู้เจอเพื่อนเก่าบ้างเพื่อนที่ อืมเพื่อนเก่าๆตั้งแต่สมัยก่อน แต่ไม่ได้เจอเขาประมาณสิบปีแล้วไม่รู้ว่าตายหรือยังก็ไม่รู้ อืมหรือเขามารับเรา <laughs> เพื่อนเก่าๆแบบ จะไปบ้านนี้ล่ะเออน้ำก็ท่วมไหลฝายก็ขาด โอ้ยไหลแรงมากน้ำน่ะ เพื่อนเก่าๆหรือแบบ ไม่รู้ว่าเขาตายหรือยังแต่เขามาช่วยเราข้ามน้ำข้ามทะเลได้นะ อืมเขามาช่วยได้ทันการอย่างนี้นะ แต่ไม่รู้ว่าเพื่อน หลายคนนะทั้งผู้หญิงผู้ชายอืม อืมเป็นทนายก็มีเพื่อน อืมที่ที่เก่าๆทนายใหญ่ๆแหละไม่รู้ว่าเขาตายหรือยัง เดี๋ยวถ้าไปบ้านจะถามหาอยู่เขาอยู่จังหวัดหนองบัวลำพู แต่ก่อนนี้เขาก็อยู่อุดรแหละไม่ใช่เพื่อนเราหรอกเพื่อนของแฟนอืม แต่ฝันเห็นเขาเขาชื่อทนายนิวัฒน์ ทนายชั้นหนึ่งเหมือนกันแหละที่อยู่อุดรแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาตายยังแต่ฝันเห็นเขาเขามาช่วยเราข้ามน้ำข้ามทะเล น้ำมันไหลแรงแรง อัดคลิป อืม โอ้ย เอาบ่อยไปซื้อเอาไหมเอา ซื้อบ้านยายแดงแม่สั่งเขาไว้แล้ว มันค่อยเข่งไงเอา เอาไว้จากสองเข่ง แม่สั่งไว้แล้วโทรไปหายายแดงแล้วไปเอามา อยู่ร้านยายแดงเด้อ เขาเก็บไว้ให้แล้วปลาทูน่ะ ทอดกินก็ตำบักหุ่ง วันนี้ลูกมานอนด้วย เขาหยุดเสาร์อาทิตย์ อู้มะละกอมะละกอ พอไหมนี่ หลานกินด้วยไหมหลานก็มา หลานก็นอนอยู่ข้างบนกันไม่แน่นะ เขาอาจจะกิน ขูดเพิ่มก่อนเผื่อหลานกินด้วย เด็กมันชอบส้มตำนะ กลัวกินไม่หมด มันเยอะแล้ว แค่นี้ก็พอแล้วเนาะ ส้มตำ ต้มให้มันจืดๆก่อน นี่ ไข่ แผงหนึ่ง เบอร์สองเลย เอาเขาทำแบบไหนกันมา อ๋อ ต้มไข่ยางมะตูม กินกับ ต้มใส่หน่อไม้ดีหม้อหน่อไม้นี่แหละเนาะ ต้มสี่ลูกก็พอ ต้มสี่ลูกก็พอ เอาโอ้เด็กเกินแปดนาทีแล้วโอ้ยไม่มีอะไรสาระ แม่น้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะกดไลค์กดแชร์แม่น้อยด้วยค่ะขอบคุณค่ะ